วันนี้ท่านอาจารย์เฉลิมชัยก็ มา นั่งต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับที่บริเวณ ด้านหน้าของวัดร่องขุ่นด้วยนะครับ
อายีมาจีมา
เก่งๆนะลูก
ลอยที่ลอย ที่ลอยก็จะถ่ายแล้ว
สวัสดีครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดร่องขุ่นนะฮะเที่ยวตามใจ ดอท คอม นะครับตอนนี้กำลังเข้าอ่า จะเข้าไปชมภายในนะครับ คนไทย ไม่เสียตังค์นะฮะถ้าเป็นต่างชาติห้าสิบบาทนะครับ บริเวณด้านในนะฮะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปชม
เอาถุงมาด้วยนะครับเอาไว้ใส่รองเท้าก่อนเข้าโบสถ์นะครับ
อ๋อ
แต่เข้าโบสถ์ไว้ก่อนนะครับ
อ่า บริเวณทางเข้าจะให้ถุงมาสำหรับใส่รองเท้าฮะเพื่อไม่ให้ใส่รองเท้าเดินเข้าไปในโบสถ์นะครับ
เอาไว้ใส่รองเท้าก่อนเข้าโบสถ์
ประติมากรรมนะครับที่สวยงามของเชียงรายนะฮะโดยฝีมืออาจารย์เฉลิมชัยนะครับ วัดร่องขุ่นนะฮะ เดี๋ยวผมขอถ่ายภาพนิ่งแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปใน อ่า ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรียกวิหารหรือโบสถ์นะครับข้อมูลผิดพลาดยังไงก็ขออภัยเพื่อนๆไปด้วยแล้วกัน นะฮะ บริเวณ โอ้ นะครับใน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 สระรอบเนี่ย จะมีปลาเอ่อตัวนี้เป็นอะไรน่าจะปลาสวายนะครับ ท่านอาจารย์เฉลิมชัยก็บาดเจ็บอยู่นะฮะ ไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะครับ ปลาคราฟนะครับ ข้างในโบสถ์นี้ต้องใส่ถุงใช่ไหมฮะรองเท้า
ไม่เข้าไม่ต้อง ซ้ายมือ
อ๋อ เดี๋ยวขอเก็บภาพนิ่งก่อนนะฮะ บริเวณด้านในห้ามถ่ายรูปทุกกรณีนะฮะแล้วก็ วนซ้ายออกมานะครับตอนนี้ด้านขวาก็กำลัง ปรับปรุงอยู่นะฮะ บรรยากาศ สวยงามนะครับ พอวนออกจากด้านนี้ก็จะมีทางลงนะฮะ บริเวณ ทางลง ครับ
เห็นเขาถ่ายกันก็เฉยๆ
บริเวณนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ได้ทำการทาสีทองไว้ อย่างสวยงาม ประติมากรรม ทุกอย่างเก็บรายละเอียด หมดนะฮะ ภายในบริเวณนี้ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็หนาตาพอสมควรนะวันนี้เป็นวันจันทร์นะครับที่ยี่สิบสาม มกราคม หกสิบนะฮะ เที่ยวตามใจ ดอท คอม นะครับ ก็ ผ่านมายี่สิบ กว่าปี ได้กลับมาเยือนเชียงรายอีกครั้งนะฮะบรรยากาศน่าอยู่นะครับเชียงรายนะครับไม่พลุกพล่านนะฮะอาหารการกินก็สี่สิบบาท พื้นพื้นนะครับสี่สิบบาทล้วนๆก็ ประทับใจนะฮะปริมาณเอ่อ ปริมาณ คือชามเดียวอิ่มนะครับเหมือนอย่างเย็นตาโฟที่ผมไปทานเมื่อคืน ชามใหญ่มากแต่ ผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะครับพอดีมัน เด็กๆนั่งด้วยแล้วก็ภายในร้านเขาคนเยอะนิดนึงค่อนข้าง เกรงใจเขานะฮะก็เลยไม่ได้ทำการ ถ่ายวิดีโอให้ชมนะชามใหญ่จริงแต่ในรูป Facebook ผมมีนะครับ Facebook เอ่อช่างวุฒิเที่ยวตามใจนะฮะเพื่อนๆท่านใดที่ เอ่อติดตามผลงานกันอยู่ก็เข้าไปพูดคุยกันได้นะฮะ โอเคครับ ปิดคลิปห้องน้ำสีทองไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะ คลิปโดนใจยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ ติเตียนกันได้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย เที่ยวตามใจ ดอท คอม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ